สืบสานตำนานมวยไทย ให้ก้องไกล สู่สากลโลก สารมวยไทย สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยด้วยนะครับ แล้ววันนี้เองครับก็ยังอยู่ในประเด็นศึก ONE หนึ่งหกห้า ซุปเปอร์เล็กเจอกับทางด้านเจ้าทาเครุ หลังจากที่เกมจบลงครับก็ถือว่ามีกระแสดราม่ากันอย่างมากมายครับ เรียกกันได้ว่าถือว่าปลุกกระแสมวยไทยในประเทศญี่ปุ่นเลยทีเดียวครับ แม้กระทั่งบอสชาตรีเองครับก็ยังออกมาประกาศว่าซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าณตอนนี้เขาคือเบอร์หนึ่งแบบปอนต่อปอนในกติกาคิกบ็อกซิ่งครับณตอนนี้สถานการณ์ครับอาการของเจ้าทาเครุเองก็ออกมาโพสต์ ไอ จี อย่างต่อเนื่องครับก็ถือว่าอาการยังไม่สู้ดีสักเท่าไหร่ครับแต่แอดมินก็เชื่อนะครับนักรบย่อมมีบาดแผลเดี๋ยวมันก็ผ่านไปครับสำหรับทาเครุเองครับเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าครับซึ่งในวันนี้เองครับแอดมินยินดีจะนำเสนอเรื่องราวของเจ้ามาซาโตะครับที่ได้แสดงความรู้สึกลงช่อง YouTube ของตัวเองครับหลังจากจบศึกนี้ลงไปครับสิบสิ่งความรู้สึกของมาซาโตะครับและบทความที่แปลนี้ครับจากมาซาโตะสิบสิ่งที่เผยนะครับซึ่งแอดมินได้นำมาจากเพจเจโดราดิครับซึ่งเป็นผู้แปลหลักครับเดี๋ยวเราไปฟังเนื้อความพร้อมๆกันเลยครับว่ามาซาโตะเผยว่าอย่างไรบ้างครับในประเด็นที่หนึ่งเองครับมาซาโตะบอกว่านี่คือไฟท์ที่ดีที่สุดของวันนี้ครับที่ตัวเองได้ทำหน้าที่เป็นผู้บรรยายในครั้งนี้ครับผมและในประเด็นที่สองมาซาโตะบอกว่าซุปเปอร์เล็กในยกที่หนึ่งถึงยกที่สามเดินเตะขาได้ดีมากๆครับและก็รุนแรงมากๆส่วนยกที่สี่และก็ยกที่ห้าการแทงเข่าสวนได้ดีสุดๆเช่นกันครับสำหรับซุปเปอร์เล็ก มาในประเด็นที่สามบอกว่าในยกที่สามนั้นนึกว่าซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าจะร่วงไปแล้วนั่นก็ถือว่าเป็นจังหวะปิดเกมที่มาซาโตะเองครับก็ได้คาดตั้งแต่แรกว่าทาเครุจะมีจังหวะแบบนี้สักครั้งไหมและถ้าเกิดว่าทำไม่ได้เลยนั้นจะเสร็จซุปเปอร์เล็กแน่นอน มาในประเด็นที่สี่ทาเครุเซกาวะต่อยสามยกมาโดยตลอดร่างกายแข็งแรงที่ผ่านมารับลูกเตะไม่บังและก็ทนได้เดินรับเพื่อเข้าต่อยวงในซึ่งที่ผ่านมาสามารถปิดเกมได้ตลอดแต่พอมาวันนี้กับซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าพอทาเครุโดนเลยจะใช้ mindset ชุดเดิมๆแต่อย่าลืมไปนะว่าซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าเขาไม่เหมือนนักมวยที่เคยเจอมาเขาคือคนที่เก่งที่สุดคนหนึ่งของโลกมาในประเด็นที่ห้าพอทาเครุโดนเจาะยางเยอะๆเริ่มออกอาการทำให้ยกที่สี่ถึงยกที่ห้าขาน้ำหนักเริ่มไม่ค่อยดีจึงส่งผลต่อน้ำหนักหมัดที่ทาเครุใช้ต่อยในยกท้ายๆในประเด็นที่หกจบเกมนี้เชื่อว่าทาเครุได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างหนึ่งในนั้นก็คือจะต้องไม่ปล่อยให้คู่ต่อสู้เตะแบบนี้และต้องเริ่มยกบังบ้างแล้ว ประเด็นที่ เจ็ด มาซาโตะบอกว่าที่พูดได้แบบนี้ เพราะตนเองก็เคยเป็นแบบทาเครุสมัยก่อน ตอนที่ต่อยกับแอนดี้ซาวเวอร์ ปล่อยให้เขาเตะไม่บังคิดว่าทนไหวจนเจ็บหนัก ประเด็นที่ แปด ทีมงานซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าแก้เกมมาได้อย่างดี ตอนแรกนึกว่าจะใช้แผนเดินเตะลำตัว แต่สุดท้ายเลือกเน้นเตะที่ขาล่างสกัดทาเครุที่ต้องเดินเข้ามาหา แถมซุปเปอร์เล็กยังออกหมัดแย็บหน้าได้ดีเกินคาดขอชมเชยเลย ประเด็นที่ เก้า ตากล้องถามว่าแล้วทาเครุควรต่อยกับซุปเปอร์เล็กแบบไหนในไฟต์นี้ มาซาโตะเลยบอกว่าพยายามไม่ให้เขาเตะง่ายๆ ยกบังแล้วทำคืน ถ้าเขาเตะมาก็เตะคืน สิ่งที่ซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าพยายามทำวันนี้ เราต้องทำกลับแบบนั้น เชื่อว่าถ้าสู้ในรูปแบบนี้ เกมคงไม่ออกมาแบบนี้อย่างแน่นอน ประเด็นที่ สิบ ประเด็นสุดท้ายไม่อยากให้ทาเครุเซกาวะแขวนนวมเลย ถึงเจ้าตัวจะเปรยๆออกมาบ้าง มองว่าอายุ สามสิบสอง ยังไปต่อได้ กับรถถังก็ยังไม่ได้ต่อยกันเลยนะ แต่แนะนำจากประสบการณ์ส่วนตัว คืออายุแบบนี้ซ้อมตารางเดิมๆ อัดหนักๆ เหมือนตอนวัยรุ่นไม่ work อันไหนไม่จำเป็นมากก็ตัดออก เน้นซ้อมแต่การฝึกซ้อมที่จำเป็นซะดีกว่า และนี่ก็ถือว่าเป็นความคิดเห็นของเจ้ามาซาโตะเองครับ ที่มีความคิดเห็นต่อไฟต์นี้ ONE หนึ่งหกห้า ในศึกที่ทาเครุเจอกับทางด้านซุปเปอร์เล็กเองครับ ซึ่งประสบการณ์ของเจ้ามาซาโตะนั้นเราไม่ต้องพูดถึงเลยครับ ระดับแชมป์ เค วัน ครับ ในอดีตเองครับ เคยเจอกับนักมวยไทยเก่งๆ อย่างพี่บัวขาวครับ ก็ยังเคยเจอมาแล้วครับ เรื่องประสบการณ์เตือนรุ่นน้องถือว่าสุดยอดจริงๆครับ และวันนี้เองครับเราก็ได้รู้สาเหตุครับ จากปากทางด้านมาซาโตะเองครับ ซึ่งมาซาโตะเองครับก็คงไม่เห็นด้วยกับทางด้านทาเครุครับ ที่คิดว่าเปรยๆเรื่องการแขวนนวมไว้ก่อนครับ ก็ถือว่าต้องเป็นกำลังใจให้กันต่อไปครับสำหรับเจ้าทาเครุเองครับ ไฟต์นี้ก็คงได้ประสบการณ์อย่างโชกโชนเลยครับ ก็ถือว่าให้กำลังใจคนแพ้ดีใจกับผู้ชนะครับสำหรับไฟต์นี้ครับ วันนี้เวลาหมดหมดเวลาแอดมินขอตัวลาไปก่อนครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ